เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมรถสวยนะฮะ คันนี้เป็น All New สามพัน สองพันยี่สิบสองนะครับผม คันนี้ก็มาจาก รีแมพ สเต็ปสาม เดี๋ยวเรามาชมว่าเครื่องมันมีอะไรบ้าง คันนี้ก็ แต่งมาสวยนะครับผม ในเครื่องก็มีเดิมๆทุกอย่างฮะ มีแค่อุดอีกยากับใส่ท่อซิ่งอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่น เดิมหมดเลย นี่ป้ายแดง มาจากจันทบุรี รถวิ่ง สี่พัน โล คันนี้มีจูนรอบเดินเบา ปล่อยคลัตช์หอบ แล้วก็ โรตารี่นะ หรือหอบช้า แล้วก็ปิดควัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง เอ้า สตาร์ท ปล่อยคลัตช์หอบ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้ฮะ อ่า เปิดหอบโรตารี่หน่อย ถ้าชอบก็เปิด ถ้าไม่ชอบก็ปิด เป็นรอบเดินเบา หนึ่งพัน นะครับ อันนี้เป็น สามพัน แซด พี นะฮะ นะ ก็ประมาณนี้ครับ คันนี้มีจูนคู่กับกล่องพ่วงอัลตร้าบูท น่าจะเป็นตัว limited นะ เอากล้องไม่โฟกัสเฉยเลยเอา เนี่ยเป็นตัว limited เดี๋ยวเราไปฟังเสียงด้านหลังกันดูว่าเป็นยังไงคันนี้ จูนสเต็ปสามคู่กับกล่องพ่วง อ้าวมาตาหน่อย อ่า ถ้าเบื่อก็ เปิดรอบเดินเบาหนึ่งพันนะครับ อาปิดฟัน โอเค เดี๋ยวเรามาชมคลิป test ออกตัวกันนะไป อันนี้ลูกค้าตามมาจาก TikTok นะฮะ จากจันทบุรีนะครับผม คันนี้ ก็ประมาณนี้ฮะสามพัน ฟันสวยๆ แรงดันไม่มีร่วงครับผม All New สามพัน สองพันยี่สิบสองจัดเรม